เมื่อใครสักคนตกหลุมรักคุณ พวกเขาอาจเชื่อว่า พวกเขาเห็นบางสิ่งที่มหัศจรรย์ในตัวคุณ และพวกเขาก็รู้สึกเช่นนั้นจริงๆ สิ่งที่คุณเป็นสามารถจุดประกายบางอย่างในตัวพวกเขาได้ คุณไม่ได้เป็นแค่คนธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์หรือจุดเปลี่ยนทางจิตใจสำหรับเขา และในทำนองเดียวกัน พวกเขาก็ทำหน้าที่แบบเดียวกันกับคุณ โดยเฉพาะคนที่ทำให้คุณสั่นคลอน คนที่ทำให้คุณเปลี่ยนแปลง ผู้ที่ทำให้หัวใจคุณแตกสลาย ไม่ได้โผล่มาในชีวิตคุณโดยบังเอิญ พวกเขาคือผู้นำพาความหมาย มาจุดประกายเพื่อการเปลี่ยนแปลงในตัวคุณ บางคนเข้ามาเพื่อปลุกสิ่งที่หลับไหลในตัวคุณ บางคนเข้ามาเพื่อสอนสิ่งที่คุณปฏิเสธที่จะเรียนรู้ บางคนเพียงเข้ามาทำหน้าที่เป็นกระจกสะท้อนตัวตนของคุณให้คุณเห็นชัดเจน